พอเริ่มสายปลาไม่กินแล้วครับมาดูยกลอบกันบ้าง ไม่ได้ยกสองอาทิตย์แล้วครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับจะมีตัวเข้าไหมไม่มีตัวเข้าเดี๋ยวจะเอาขึ้นแล้ว นี่ครับนี่ ปลาเก๋า อมไข่ครับ ลูกนี้มีปลาเก๋าสี่ตัวครับ ลุ้นรอบลูกที่สองกันต่อครับ รอบหายไปแล้วหนึ่งลูกหาไม่เจอ มาดูลูกนี้กัน ตัวอยู่ครับ พี่เป้าสายันไม่เอาเราปล่อยครับ มีต้อยนกเขาหนึ่งตัว ปลาแรดหนึ่งตัวครับ เก๋าหนึ่งตัว ปลาเก๋าอีกหนึ่งตัว มาลุ้นรอบลูกที่สามกันครับมาลุ้นกันครับจะมีตัวเข้าไหม ลูกนี้แห้วครับขยะเข้าเต็มเลย ยกลอบเสร็จแล้วครับ ลอบหายไปอีกหนึ่งลูกเหลือสามลูกครับ ตอนนี้ก็สายแล้วครับแปดโมงครึ่งแล้ว มาดูปลากัน ปลาลอบมีปลาเก๋าเจ็ดตัวครับ ปลาสร้อยนกเขาหนึ่งตัว ปลากดหนึ่งตัวครับ นี่ครับปลาลอบ ดูปลารวมวันนี้กันครับ อันนี้ปลาลอบครับ อันนี้ปลาตก รวมๆก็ยังพอได้ค่าขนมค่ากับข้าวครับ ได้กับข้าวอีกมื้อใหญ่ๆ ตอนนี้ก็สายแล้วครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ